หาดชมตะวันนะครับ หาดชมตะวันอำเภอเสิงสาง มีร้านคงร้านค้า ให้บริการนะครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อห่วงยางกัน คนท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ คนท่องเที่ยวเยอะนะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ 14 เมษายน 2566 มีโรตีนะครับ โรตี นี่นะครับ ผู้คนวันนี้มีความสุขนะครับ หลังจาก ไม่ได้เล่นสงกรานต์มา 3 ปีนะครับ ปีนี้ก็ได้เล่นกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราหาที่นั่งนะครับผม ให้ชมบรรยากาศครับผมณหาดชมตะวัน อำเภอเสิงสาง นครราชสีมา โอเคครับผม เดี๋ยวผมหาที่นั่งก่อนนะครับผม